สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวมาซิยานะครับผม เปิดสดๆร้อนๆเลยนะฮะ คนนี้เสียดายไม่ได้เรดฟอร์ดนะผม อาจจะอยากได้เรดฟอร์ดมากกว่านะ แต่ก็มาซิยาก็ได้ โอเค มาครับผม รีวิวนะฮะ วันนี้มาซิยามา มีทำเกมรุก 90 ครับผม บอลโทรน 93 เลี้ยงบอล 96 ระวังกับตัว 88 นะฮะ ได้เลยวะเลี้ยงบอลครองบอลได้เลย จบสกอร์ 91 ส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่ 81 แล้วก็ 82 นะฮะแหม่แล้วก็มีความโค้งปั่นได้นะ 85 ก็โอเคนะ สปีดได้เลย 96 นะผม ความเร็วจี๊ด สปีดต้น 93 พลังการยิง 91 กระโดด 86 นะฮะ balance 91 stamina 86 ครับผม มาซิเยาก็ยังไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะ แต่ก็จบสกอร์ได้เลยนะผมครองบอลจบสกอร์ได้ดีนะ skill ก็เพียบเลยครับผม skill ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มีสับขาหลอกครับผมนะฮะ cross over turn step on ball control นะฮะ มี skill ปั่นโค้งจากนอกกรอบนะครับผม มี skill ชิปบอลนะฮะ เล่นบอลจังหวะเดียวนะครับผม ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะฮะ มี skill ยิงจุดโทษนะผม มีเรียกฟาวล์แล้วก็ super sub นะฮะ ประมาณนี้มาซิเยานะผม จับลงสนามฮะ ยังไม่เทียบแล้วกันนะ <laughs> ยังไม่เทียบกับใครแล้วกัน จับลงสนามก่อนเพราะว่าเดี๋ยวค่อยเทียบทีหลังแล้วกัน Open Challenge เหมือนเดิม Open Challenge Open Challenge โอเคเฮ้ยเล่นใหม่วะ มาผมลุยฮะ เจอใครก็ไม่รู้ลืมเปลี่ยนชื่อด้วยไปตั้งชื่อเป็น TTKT ก็ลืมนะผม โอเค ลุยผมไป โอเคครับผมมาเกมแรกฮะ
Well, we have the most perfect day for you.
สำหรับ มาซิเยา จะทำได้ดีหรือเปล่า นะครับผมมา
A warm hello in every sense of the word. The sun is out and football has a special place on this most idyllic, terrific.
โอเค เอ็มบัปเป้ ครับผม มาที่กูตีฮะ มาที่คริสเตีย
The players are ready to get started
โนครับผม มาซิเยาฝากเอ็มบัป
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
เป้ ถึงด้วย แล้วก็ เอาวะ เอาวะ
And
มาที่ริวันโดฮะ
Rivaldo.
เอ็มบัปเป้
Mbappe.
มาที่มาซิเยาเทงมาคริสเตียโน
Cristiano Ronaldo.
ยังไม่ถึงนะฮะแหมเล่นยากอยู่นะ
And it's played forward.
ฝากก่อนฝากก่อนคริสเตียโนไม่ถึงอีก โอเคผมจบครึ่งแรกฮะ
The last act of the first half.
โอ้ผมว่าเล่นยากไปหน่อยปะ
Both sides have drawn blanks.
มาซิยาวนะผม
They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
ค่อนข้างเล่นยากนะ พยายามป้อนให้หลายครั้ง แล้ว หรือว่ายังไม่เข้ามือครับผม เกมแรกฮะมา
So your views on the first half?
ครึ่งหลังครับผม
Well, they look lost for ideas and lacking in talent, which all contributes to a
อาจจะยังไม่เข้ามือ แหละ มาซิ ยาว ยังหา โอกาสไม่ได้เลย
chronic case of impotence.
มาที่ริวันโดครับผม เบคแฮมฮะ เอ็มบัปเป้
Mbappe.
ตักส้นมาแล้วก็แทงมาเอ็มบัปเป้โอ้ยจะฝากหน่อย
Now it's Martial.
เกือบดีแล้วเกือบดีเอาส้มหล่นส้มหล่นลูกนี้แทงมา
Mbappe
มาซิยาว ยิงไหมโอ้โห
play it back.
เชี่ยนิดเดียว น่าเสียดายอะ โอ้โห มาที่มาซิยาวครับ ผม
And here's Martial.
ฝากให้ดูก่อนแล้วก็แทงเข้าในมาลูกนี้ถึงไหมโอ้โหได้แต่มัน
Cristiano Ronaldo. Martial. Now to play for a goal kick.
จังหวะ วะ จังหวะยังไม่ค่อยดีอะ เริ่มจับทางได้แล้ว เริ่มจับทางจะได้แล้วครึ่งหลังเนี่ยเริ่มได้บอลเยอะขึ้นฮะ แหม รอแค่โอกาสเท่านั้นแหละนะครับผม
Beckham.
ได้ยิงแน่นอน
Beckham plays it forward.
มาซิยาว
Now it's Martial.
บังก่อนพลิก พลิก
He could be in here.
แทงมา
It's anyone's ball.
ถือว่าบังบอลได้แน่นเลยนะ บังบอลได้แน่นฮะ
Well, the crowd clearly
มาซิยาว แทงมาก่อน
just needed to be better than that, and he knows it.
ไม่ถึง เคลียร์มา ที่มาซิยาวฮะ กลับมา
Rivaldo. And here's Beckham.
ปัปเป้ มาซิ
And here's Martial.
ยาวบังถือบังได้บังได้ดีนะดูดิ บังได้ ดีแล้วก็ได้
He's making good use of his strength there.
ยิง
Just refuses to be out-muscled.
โอ้ยเดี๋ยวบังบอลได้ดีมากเลยอะ
And the counter is on.
แน่นมาก อะ ได้เรื่องอยู่นะ เอาวะเจอจุดเด่นวะเนี่ย
Rivaldo.
เจอจุดเด่น
Mbappe. Great strength, too strong for different ways, but this is an obvious extra.
เสียวะ โอเคครับ ผมมาดูช่วงท้ายฮะ แหม่ ดูช่วงท้ายเกม
And that is the end of it.
นะผมโอเค
They hung on right till the finish.
ในการบังบอลดี นะผม มาซิยาวนะฮะ
Always in the balance, and in the end, one goal was enough.
เกม แรกค่อนข้างโอเค อยู่นะ เริ่มจับ ทางได้ฮะ
They are narrowly beaten.
มาเสียวไป ต่อเกมที่2ฮะ
The affection you see.
โอเคมาต่อเกมที่2ครับผม
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
เกมแรกค่อน ข้างโอเคนะ ผมเริ่ม จับทางได้ฮะมาซิ ยาว สายบังบอลความเร็วนะ ผม
Conditions are absolutely splendid,
กระชากได้อยู่นะ ความเร็วระดับ นี้ฮะมา
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
เกมนี้ ต้องดีกว่าเดิมฮะ ไป
Why wouldn't they?
ซานโชลงมา แทนคริสเตียน
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
โน แหลกนิดหน่อยฮะ ไม่เป็นไร
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and the
มาที่ ตักดิฟิโก ซานโช ไม่ไหวกลับก่อนนะฮะ
buses have been packed, double-decker buses lining up outside, coaches
กูตี มาแทงลูกนี้มาซิยาวได้ยิงเรียบร้อยโอ้ยไม่เข้า
carrying thousands. Has a hit!
โอ้โห มันโอ้โหมันต้องเข้าแล้วอะเมื่อกี้อะ
Hector Bellerin
นะ
tries to get it forward quickly.
โอ้โหไม่ เข้าเฉย
And here's Martial.
มาซิยาวบังมาแล้วก็ เอาดีเอาดี เนี่ยโอ้มันต้องเข้าแล้วเมื่อ กี้
Lewandowski plays it out. Level.
ดิวันโดมาซิยาว
And it's Martial.
ฝากให้ปาเป้ก่อนนะแล้วก็เอาไปคืนแล้วก็ไปฝั่งนู้นโอเค
Martial.
มาซาน โช
And it's got through.
ยกสวยๆปาเป้โอ้โหไม่ถึง เนี่ย
Neymar.
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
Beckham.
ไปเคลียร์มา ไม่ดีลูกนี้ส่งบอลไม่ดี เรวันโด มาที่โอ้โห
Referee's had a look.
จบครึ่งแรกครับผม
He's blown his whistle for half.
นะฮะ แม่น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ
So neither team has broken through.
ผมว่า โอ้โหควรจะได้ 1-0 แต่ แม่งก็ไม่ได้นะฮะ
Definitely want to try. Been an interesting game up to now.
มาซิ ยาว โอเคผมมาต่อครึ่งหลังฮะ แม่เกมแรกช่วงแรก
Here we go again.
ทำได้ดีมากแหละยิงไม่เข้า เฉยๆ
At least there's always a plus side to
นะ ไปที่มาซิยาวรอก่อนแล้วก็แทงมาสวยงามซานโชไปแล้วไปแล้วมาซิยาววิ่งแล้วลูกนี้ขอปั่นโค้งไหมได้ไหมปั่นโค้งโอ้ย
Martial. Martial. Now it's Martial.
เอาจนได้ฮะ นี่แหละของจริงครับผม
Well, for one or two others were maybe a tad slow at restarting this game, then
เอาแล้วนะผม เนี่ย
up stepped a big character who simply switched on and bright.
มา 1-0นะผมเอา เรื่องครับผม มันต้องเล่นสไตล์นี้
He sparked another advantage for Questions were asked, but he's given the answers.
ฮะ กูตีครับผม ซานโช มาที่มาซียาว
Sancho, who does have an assist to his name.
ฝากก่อนแล้วก็
Mbappe.
มาซียาวยิงไหมโอ้โห
Martial.
แม่งกดส่งผิด
Well, both sides. Who has made his impact already.
ยังได้อยู่ฮะ ไปเบคแฮม
Beckham.
แล้วกลับก่อน
Lovely bit of skill.
โอ้ยเหล็ก มา ยังได้อยู่
Mbappe.
ซานโชมาซียาว
He's had a look.
ยิงโอเคครับผม เอาดีครับผมดราม่าช่วงท้ายเกมครับผมมาซี ยาวฮะ
And you can't but admire that from a player who we expect to come to the fore at crucial, crucial moments.
เอาเรื่องนะ ผม โอเค เบาๆลูกนี้เจียม สวยๆโอเคโอ้โห
Doing it, however, is another matter.
ถือว่าความสามารถเฉพาะตัวโอเคเลยนะฮะ
His influence just grows and grows.
มา ซียาวครับ ผม
Looking back at that, that's how you play on the counter.
ทำ เป็นเล่นไปฮะ ขอให้เข้ามือโหดจริงๆ
And the referee brings it to a close.
นะผมโอเค เกมที่2ครับผมเกมที่
Whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch, just one between them.
2-1 นะ ฮะ เรียบร้อย ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะ ถามว่าเหนื่อยไหม
Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end,
ถามว่าเหนื่อยง่ายไหมมันก็ไม่นะเพราะ ว่ากองหน้ามันไม่ค่อยได้วิ่งอยู่
but we do have a winner.
แล้วนะผม
Well, this looked like it had a draw written all over it, Peter, so credit where it's due.
มาซียาวครับผม ใส่ไป 2 เม็ดนะ ฮะ ก็ ถือว่า บังบอลดีนะผม
They found a way to win it, and they could take great satisfaction from
นะยิงดีนะ ก็ค่อนข้างโอเคนะ
never losing that focus.
โอเคนะความเร็วก็ได้นะ หาช่องไหมหาช่องก็
And all that remains for me is to thank Jim Beglin.
50-50 อะบางทีมันก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่
That's it from us tonight.
แต่การส่งบอลเนี่ยไม่ ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม
A very good evening to one and all.
เรื่องการส่งบอลไม่ค่อยดีแต่การจบสกอร์เด็ดสุดอยู่นะ พวกยิงท่ายงท่ายากก็เริ่มมาแล้วนะผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะค่อนข้างโอเคนะเป็นตัวหลักได้เลยนะผมมาซิยาวนะฮะโอเคนะผมส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.